บนโซเชียลแชร์คำเตือนว่าการชาร์จมือถือไปเล่นไปเป็นอันตรายถึงชีวิต เพราะที่ชาร์จจะร้อนจนฉนวนภายในละลายทำให้ไฟ สามร้อยสิบ โวลต์วิ่งเข้ามาช็อตเราได้ทันที หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ที่ภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้า สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ข้อความที่เขาแชร์กันนี้จริงเหรอครับ
ข้อมูลนี้มีบางส่วนที่ถูกต้องนะครับ แรงดันมีการแปลงเป็น ห้า โวลต์ ดี ซี ในการใช้ชาร์จอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือได้จริง
เขาบอกว่าไฟบ้านของเรา สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เมื่อเราเสียบที่ชาร์จ วงจรจะปรับระดับเป็น สามร้อยสิบ โวลต์ ก่อนที่จะแปลงลงมาเหลือ ห้า โวลต์ แล้วจ่ายเข้ามือถือ
อะแดปเตอร์นี่มีหน้าที่แปลงลงนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็นแรงดันที่ต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แต่ยังคงเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์อยู่ แต่ไม่ได้ขยายไปเป็นแรงดัน สามร้อยสิบ โวลต์ ห้าสิบ เฮิรตซ์ แต่ในวงจรไฟฟ้าบ้านเรานะครับ ที่เราเสียบปลั๊กอยู่ทุกวันนี้ ค่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยเราเรียกว่าค่าเฉลี่ย แต่ค่า peak แรงดันสูงสุดมันเป็น สามร้อยสิบ โวลต์อยู่แล้ว
เขายังบอกว่าถ้าเราเล่นไปชาร์จไป หัวชาร์จจะร้อนจนทำให้ฉนวนกั้นไฟภายในละลาย
ใช่ครับ อะแดปเตอร์เนี่ยไม่ได้ออกแบบมาไว้สำหรับให้เราใช้งานโทรศัพท์พร้อมกับที่ชาร์จไปได้ด้วยนะครับ
ทำไมละลายง่ายแบบนั้นเลยเหรอครับ
กระดาษจะเสื่อมเมื่อใช้งานอย่างผิดประเภท เช่น เราใช้ไปชาร์จไปบ่อยๆเนี่ยครับ ตัวกระดาษแผ่นนี้มันก็จะร้อนขึ้น ร้อนขึ้น เนื่องจากตัวลวดมันร้อนก่อน พอตัวลวดมันร้อนปุ๊บ มันก็ทำให้กระดาษแผ่นนี้ละลาย พอละลายปุ๊บ ลวดทั้งสองฝั่งก็จะเชื่อมถึงกัน พอเชื่อมถึงกันทีนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ก็จะข้ามมาฝั่งสายชาร์จแล้ว
ดังนั้นการใช้ไปชาร์จไปมีโอกาสอันตรายถึงชีวิตได้จริงครับ
แต่ว่าถ้าเราเข้าใจหลักการทำงานของอุปกรณ์เป็นยังไง แล้วควรจะ save ตัวเองยังไง ต่อให้อุปกรณ์ชำรุดเนี่ยเราก็ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต
ถ้าเป็นอุปกรณ์ที่เสียบปลั๊กใช้ไฟฟ้าแล้วเสี่ยงทั้งนั้น
ทุกครั้งที่เราจะเสียบ charger จากกำแพงเข้าโทรศัพท์เรา เราต้องอยู่ในสภาวะพร้อมว่าถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บแล้วมันรั่วเนี่ย มันจะต้องไม่ดูดเรานะ ไม่ทำร้ายเรา โดยการใส่รองเท้า ยืนในที่แห้ง เสียบเข้าไป ถ้าเกิดว่า charger มันรั่วเนี่ย ก็จะเห็นว่าแรงดันก็จะไม่เข้าโทรศัพท์และระบบมีปัญหาแล้ว เราก็จะรู้ว่าอะแดปเตอร์เรารั่วแล้ว อย่าไปอยู่ในสภาวะที่ตัวเปียก ยืนโดยเท้าเปล่าอยู่บนพื้นปูนอย่างเงี้ย โอกาสที่อะแดปเตอร์รั่วแล้วเราถือมือถืออยู่เนี่ย แล้วถูกไฟดูดเลยก็เป็นไปได้
โดยเฉพาะการนอนใช้งาน
แต่ถ้าเกิดว่าเรานอนฟังเพลงใส่หูฟังแล้วมันเกิดชำรุด ผมเชื่อว่าขณะที่เริ่มนอนเนี่ยอาจจะไม่ดูด แต่พอเรานอนฟังเพลงเป็นนานๆสัก สี่ห้า ชั่วโมง ตัวโทรศัพท์ร้อน ตัวอะแดปเตอร์ร้อน มันอาจจะรั่วตอนนั้นปุ๊บเดียวนะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีเนี่ยก็เสียชีวิตได้แล้ว
หากชาร์จอยู่แต่ต้องใช้
ถ้าเราจะใช้งานโทรศัพท์แต่ว่าพลังงานอ่อนเนี่ยแบตเตอรี่แบงค์นะครับจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดพลังงานตัวนี้ยังไงมันก็มีสูงสุดแค่ ห้า โวลต์อยู่แล้วก็ค่อนข้างปลอดภัยต่อมนุษย์
แต่สรุปแล้วข้อความนี้เป็นยังไงครับ
ข้อความนี้นะครับมีส่วนถูกเห็นด้วยตามคำเตือนของข้อความในเนื้อหานี้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์อะแดปเตอร์เหล่านี้มีแต่การแปลงลงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการแปลงขึ้นแน่นอน